สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพย์มณีพยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำราศีกรกฎราศีพิจิกราศีมีนนะคะสำหรับคนที่ในช่วงตอนนี้กำลังมีความรักกำลังเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับใครสักคนนะคะหัวใจของคุณจะว้าวุ่นตื่นเต้นมากน้อยสักเพียงใดนะแล้วคนรักของคุณเขาเป็นใครเขาคิดอะไรอยู่ณตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำ Strength The Magician Nine of Pentacles Eight of Swords The High Priestess Four of Cups Three of Pentacles Queen of Cups The Emperor Six of Pentacles ค่ะ สำหรับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะในช่วงตัวนี้ที่บอกว่าจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่หัวใจคุณจะเต้นแรงไหมว้าวุ่นไหมนะคะหรือมีเรื่องอะไรที่ที่เข้ามารบกวนจิตใจคุณอยู่หรือเปล่าสำหรับชาวธาตุน้ำ คุณเข้มแข็งนะนะคะ Strength มันหมายถึงเป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่เข้าใจนะคะในความรักในสิ่งที่เป็นไปบางคนที่เคยโสดเคยโสดมาอย่างยาวนานไม่คิดที่จะมีความรักก็ได้มีก็ได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจในความรักที่เกิดขึ้นตัวคุณเรียนรู้แล้วก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นช่วงเนี้ยดูมีความสุขนะคะดูมีความสุขกับความรักที่ที่เข้ามาแล้วก็รับรู้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไป น้ำนิ่งๆแต่ไหลลึกนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำในช่วงตอนนี้บางทีคุณนิ่งทั้งน่ะแต่ข้างในภายในใจของคุณมันเร่าร้อนมันรุ่มร้อนมัน บางคนกระวนกระวายบางคนตื่นเต้นในในความรักที่เข้ามาแต่ภายนอกแบบนิ่งอ่ะไม่รู้จะทำตัวยังไงก็เลยนิ่งๆไว้ก่อนนะคะประมาณนั้นสำหรับชาวธาตุน้ำที่ผ่านมาคุณมักจะเจอกับความรักที่มันไม่ค่อยสมหวัง เพราะชาวธาตุน้ำก็จะมีราศีกรกฎราศีพิจิกราศีมีน มักจะเจอกับความรักที่ไม่ค่อยสมหวังพอรักใครสักคนก็มักจะผิดหวังไปรักคนมีเจ้าของหรือไม่ก็ไปรักคนที่ เขาไม่ใช่ไปเจอคนที่ไม่ใช่ไปเจอคนที่ไม่จริงใจ ก็มักจะเจอแต่ความผิดหวังความเสียใจนะคะความเจ็บช้ำจน ไม่คิดที่จะมีความรักไม่คิดที่จะมี ความคิดแบบเปิดใจเปิดอกอะไรประมาณนั้นแปดดาบมันคือความเจ็บปวดมันคือความเสียใจปิดตาเอาไว้แล้วแล้วก็ไม่อยากที่จะคิดที่จะเริ่มต้นความรักใดๆทั้งสิ้น มันเป็นความรู้สึกที่ที่ที่มันเจ็บปวดที่มันทุกข์ที่มันชินชาด้านชาอยู่กับความสัมพันธ์ มีก็ทุกข์ไม่มีก็ เหงา นะคะ มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นนะคะ เมื่อก่อน เมื่อก่อนนะ ชาวธาตุน้ำ แต่ตอนนี้เหมือนคุณเข้าใจคุณเรียนรู้ และถามว่าความรักที่มีเข้ามา การได้เริ่มต้น ก็ได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ แต่คุณเรียนรู้เข้าใจในการใช้ชีวิต ในการที่จะมีความรัก ในการที่จะรักใครสักคน คุณต้องรักตัวเองก่อน หมายถึงว่าคุณเผื่อใจเอาไว้อะนะคะ รักตัวเองบ้างครึ่งหนึ่ง รักคนรักบ้างครึ่งหนึ่ง แต่ที่จริงก็คือเผื่อใจไว้เจ็บ เผื่อสำรองไว้ ไม่รักใครมากเกินไปนะคะ ข้างในภายจิตใจของคุณอะมันร้อนรุ่มมากนะคะ มันเร่าร้อน มันแบบ รักอะแต่ภายนอกคุณ คุณดูเข้มแข็ง คุณดู คุณดูนิ่งๆ คุณดูไม่แสดงอาการให้เขารู้ว่า ว่าคุณอะรักเขามาก รักเขามากจริงๆนะคะ บางครั้งในความรู้สึกที่ ที่มันมี จนทำให้คุณเหมือนคุณเติบโต คุณเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นในความรักในความสัมพันธ์ สายเปย์เหมือนกันนะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ถ้ารักใครแบบสุดๆ แล้วก็พร้อมที่จะให้เขาทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถที่คุณจะให้เขาได้อะไรประมาณนั้นนะคะ รักต้องทุ่มเท รักแบบสายเปย์ รักแบบ ให้อะ แต่ในช่วงตอนนี้คุณก็รู้จักระวัง รู้จักระวังในการที่จะให้เหมือนกัน เพราะบางครั้งการที่คุณเหงา การที่คุณเศร้า การที่คุณไม่มีใคร หรือความรู้สึก ดีๆต่างๆที่มอบให้ไป ให้เขาไปเยอะเกินไป จนบางครั้ง เกิดความ เกิดความคิดแวบขึ้นมา บางทีอะไรที่ให้เขาไปมากเกินไป ให้เขาจนเขาเกิดความเคยชินว่าเขาเป็นผู้ได้รับนะคะ เขามักจะไม่เห็นคุณค่าในความรู้สึก กลับ กลับกลายเป็นว่าคุณจะมานั่งเหงานั่งเศร้าอยู่นะคะ สามถ้วยมันตั้งอยู่ แต่แค่อีกสี่ถ้วยมันหาย แต่แค่อีกถ้วยใบเดียวเห็นไหมคะ ใบเดียวที่มันหายไปที่มันไม่ได้เติมเต็ม แต่ความรู้สึกดีๆความห่วงใยทุกสิ่งทุกอย่างคุณมีให้ไหม มีให้ แต่บางครั้งมัน มันมากเกินไป จนคุณ จนเขาได้รับแล้วเขาเกิดความเคยชินกับเป็นผู้ได้รับ ทำให้คุณค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยที่จะแฮปปี้สักเท่าไหร่นะคะ ในความรักในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ที่ ที่มันมีเข้ามา เข้าใจบางครั้งในอารมณ์ในความรู้สึก คุณก็ยังสับสน คุณก็ยังสับสนในตัวเองสำหรับชาวธาตุน้ำ เหมือนคุณสับสนว่า จะทำแบบนี้ดีไหม คิดแบบนี้ แต่ทำไมมัน มัน มันตรงกันข้ามกับที่คุณคิดไว้ บางทีการกระทำกับคำพูดมันมักสวนทางกันใน ใน ในช่วงตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้า คิดอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ถูกก็นิ่งๆไปก่อน ดูสถานการณ์ ดูการตอบกลับมา feedback อะของคนรักของคุณอะ ว่าในช่วงตอนเนี้ย เขาเขาคิดยังไงเขาเป็นอะไรกับคุณกันแน่เขาให้ความสัมพันธ์ให้สถานะกับคุณที่มันชัดเจนที่มันดีดีขึ้นหรือเปล่าเพราะคุณมัวแต่คิดอยู่ฝ่ายเดียวแล้วทำอยู่ฝ่ายเดียวคุณก็เกิดอาการว้าวุ่นสับสนเกิดขึ้นภายในจิตใจมันเป็นอารมณ์แบบเนี้ยมันเป็นอารมณ์แบบเนี้ยเกิดขึ้นรักก็รักมาก แต่พอเขานิ่งเขาห่างหายเขา เขาไม่ค่อยที่จะมีเวลาคุณก็เกิดความสับสนเกิดความระแวงเกิดความคิดยิ่งคิดยิ่งเครียดยิ่งคิดยิ่งเครียดมันยิ่งถาโถมเข้ามาทำให้คุณยิ่งเครียดยิ่งสับสนในอารมณ์นะคะปวดหัว สำหรับชาวธาตุน้ำแล้วเพราะฉะนั้นคุณต้องผ่อนคลายบ้างออกงานบ้างหาเพื่อนบ้างหาที่ปรึกษาหาที่พูดคุยบ้างนะคะ ว่า ในความรักครั้งนี้มันมันจะเป็นยังไง จะมีใครบางคนเข้ามาด้วยนะคะเป็นคนที่ มีฐานะเป็นคนที่มีฐานะมีตำแหน่ง เขามาพร้อมความ รู้สึกดีๆความห่วงใยที่จะมอบให้แล้วก็เป็นเหมือนการเริ่มต้นที่บอกไปเริ่มต้นความรักที่ดีที่ดีซึ่งชาว ธาตุน้ำในใจของคุณลึกๆแล้วอ่ะคุณก็นิ่งอยู่นะคุณต้องการในเรื่องของความชัดเจนความมั่นคงในในความรักที่มันเข้ามาจริงๆพอเริ่มต้นคุณก็คาดหวังว่ามันต้องสวยงามมันต้องเป็นไปตามที่คุณคิดที่คุณที่คุณวางแผนบางครั้งนะคะมันหมายถึงว่าในช่วงตอนนี้ชาวธาตุน้ำคุณอาจจะได้คบกับคนทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศคนที่มีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีบางคู่อาจจะเจอสายเปย์ก็ได้คนที่เขาจริงเขาดูนิ่งๆแต่เขามั่นคงนะเขาดูมั่นคงคนนี้บางทีคุณเดาทางเดาเกมเขาเขาไม่ออกมันก็เลยเกิดความว้าวุ่นเกิดความสับสนเกิดขึ้นภายในจิตใจมันเป็นความรู้สึกที่บอกว่าบางครั้งคุณกลัวกลัวการสูญเสียเขามากมากมากเกินไปหรือเปล่านะคะก็เลยทำให้คุณสับสนทำตัวไม่ถูกในช่วงนี้มันเป็นความรู้สึกว่าได้เจอแล้วนะคะได้เจอแล้วใช่แล้วก็ก็อยากรักไปนานๆอยากคบไปนานๆไม่อยากที่จะผิดหวังไม่อยากสูญเสียเขาไปอะไรประมาณนั้นนะคะในในความรู้สึกของชาวธาตุน้ำที่มีณตอนนี้ เขาเข้ามาเพื่อคอย support เพื่อคอยช่วยเหลือคุณในทุกๆอย่างในทุกๆเรื่องที่คุณเป็นไป เพราะว่าตัวคุณในช่วงเนี้ยคุณดูมีความสุขแล้วก็ ดูดูมั่นใจมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะทำอะไรก็ ก็สบายอ่ะอืมก็สบายนะคะมีใช้อยากไปเที่ยวอยากทำอะไรก็ก็ได้แล้วก็เหมือนกับว่า อยากไปทำบุญอยากไปเที่ยวในช่วงนี้สามารถทำได้เลยนะถ้าเป็นในเรื่องของความรักที่บอกไปก็คือมันมันเริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้นและตัวคุณถ้าคุณนิ่งได้อะมันจะเป็นผลดีกับตัวคุณไม่ต้องคิดอะไรเยอะมากมายปล่อยให้มันเป็นไปตามเรื่องธรรมชาติถ้าคู่กันแล้วยังไงเขาก็ต้องอยู่กับคุณแต่ถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยกันไปนะคะปล่อยวางนะคะ คนที่ดีนะคะ ดวงเปิดในช่วงเนี้ยมันจะดึงดูด มันจะเป็นพลังงานดีๆ ดึงดูดคนดีๆ คนที่ใช่เขาเข้ามา ถ้าใช่ก็คือใช่นะคะ เขาจะอยู่กับคุณ คุณไม่ต้องไป พยายาม พยายามอะไรมากมายนะคะ ขอแค่คุณทำตัวเองให้เป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็รักตัวเองบ้างนะ แล้วที่สำคัญก็คือคุณไม่ต้องไปคิดเยอะ คิดมาก คิดไปก่อนนะ มันจะเกิดในเรื่องของความสับสนความว้าวุ่นเกิดภายในจิตใจ และมันจะกลายเป็นความระแวง พอระแวงปุ๊บ คุณก็จะทุกข์ คุณก็จะทุกข์ใจ คุณก็จะเครียด เพราะฉะนั้นปล่อยวาง ปล่อยให้มันเป็นไปตาม ตามธรรมชาติที่มันสมควรที่ ที่มันจะเป็นแล้วกันนะคะ ในความรัก ในความสัมพันธ์ แล้วคุณจะมีความสุขกับการได้รัก แม้ว่าจะเป็นระยะสั้นๆก็ตาม เหมือนกับว่าคุณก็ได้ มีความสุขในช่วงตอนนั้นนะคะ อืม ความรักมันมาได้หลากหลายสถานะหลากหลายรูปแบบ บางทีรักเพื่อเข้าใจรักเพื่อเห็นอกเห็นใจมาเพื่อในช่วงระยะเวลาหนึ่งได้พูดได้คุยกัน แค่เนี้ยมันก็ถือว่ามันมีความสุขเกิดขึ้นแล้วภายในจิตใจของคุณในช่วงตอนนี้นะคะสำหรับชาวธาตุน้ำ ขอไพ่ช่วยแนะนำให้อีกนะ ในความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับชาวธาตุน้ำ การได้เริ่มต้นรักครั้งใหม่ ในครั้งนี้นะคะ จะเดินหน้าต่อไปยังไง Eight of Pentacles Nine of Pentacles Nine of Cups สามใบดีทั้งสามใบเลยนะคะ หนึ่งเหรียญ หมายถึงความมั่นคงการเริ่มต้นที่ดีเห็นไหม มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีมาด้วยความมั่นคง เขาคอย support คุณนะคะ เขามีฐานะทางด้านการงานการเงินที่ดีนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่มั่นคง ทางจิตใจไม่พอได้ในเรื่องของหลักทรัพย์ที่ดินหรือว่าการที่อีกฝ่ายคอย support ตัวคุณได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นไม่ต้อง ไม่ต้องบอกว่าไม่มั่นใจ ไม่ต้องบอกว่าไม่เชื่อนะคะ เพราะฉะนั้น จงมั่นใจและเชื่อในความรักที่มันเกิดขึ้น มันเป็นความรักที่มันหนักแน่นเกิดขึ้นภายในจิตใจนะคะ ที่มีเข้ามา นอกจากนั้นเขาเป็นคนขยันทำมาหากินด้วย เขาเดินทางมานะคะ เนี่ย ถือเหรียญมาด้วยนะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะ ถือเหรียญมาด้วย มาด้วยความมั่นใจ มาด้วยความเชื่อมั่น แล้วก็อยากที่จะ จริงใจอะนะคะ เขาโฟกัสมาที่มาที่ตัวคุณ เป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่มีบุคลิกที่ อาจจะอยู่ในเครื่องแบบก็ได้นะคะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะคะ มั่นคง เปิดตัวเปิดใจ พร้อมที่จะ พร้อมที่จะเปิดน่ะ เปิดตัวเปิดใจ เปิดรับรักครั้งใหม่เริ่มต้นที่ดีงามด้วยนะคะ มีความสุขค่ะ เก้าถ้วย เกือบเต็มเลยนะ เก้าถ้วยนะคะ เก้าถ้วย เป็นสิ่งที่มีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาในการรอคอยความสุขเห็นไหมคะ ผู้หญิงคนนี้เขามีความสุข อืม เขามีความสุข เขาคาดหวังอยากได้อะไร คิดอะไรวางแผน ในสิ่งที่ที่ต้องการ เขาดูมีความสุข เขาดูอิ่มนะคะ ใจฟูมากเลยนะคะ ในช่วงนี้ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ สำหรับชาวธาตุน้ำแล้วในช่วงตอนนี้ แล้วก็อีกอย่างคนรักของคุณเขาก็มั่นคงชัดเจนหนักแน่น มาด้วย มาด้วยความมั่นคงชัดชัดเจน อยากให้ชาวธาตุน้ำลดการระแวงลง ลดการคิดมากลงนะคะ อืม เปิดใจเรียนรู้กันไปนะคะ เปิดใจเรียนรู้กันไป คนรักของคุณเขาคิดกับคุณยังไงนะคะ ขอดูความรู้สึกของคนรักให้นะคะ คนรักของชาวธาตุน้ำ เขาคิดยังไงอยู่ตอนนี้แล้วเขาเป็นใคร Ten of Wands Five of Cups Six of Cups เขาอดทน เขาเข้มแข็ง เขาสู้ แม้ว่าจะมีอุปสรรค มีปัญหาเข้ามาหรือยังไงก็ตาม เขาหนักแน่นในความรักในความสัมพันธ์ เขาเชื่อมั่นว่า เขาจะต้องจีบคุณให้ได้นะ เขาเชื่อแบบนั้น บางครั้งมันมีความรู้สึกบอกว่าเกิดความน้อยใจนิดนึง อาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้มันผิดใจ แล้วเขาเกิดความน้อยใจนิดนึง แต่มันก็ยังมีสิ่งดีๆที่เขาที่เขาอยากจะทำให้ ที่เขาอยากจะช่วยเหลือ ที่เขาอยากจะแบ่งปันนะคะ ความรักความรู้สึกดีๆที่ที่มันมีจากข้างใน แม้ว่าอาจจะมีความน้อยใจหรือ หรือไม่เข้าใจกันบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่สุดท้ายแล้วลึกๆแล้วความรู้สึกที่ที่มันบอกว่ารักว่าชอบ มันก็ยังมีเหลืออยู่ให้อ่ะนะ สามถ้วยล้มแต่สองถ้วยมันยังตั้งอยู่นะคะ อาจจะมีเศร้าบ้าง แต่ลึกๆแล้วมันก็ยังมีความรักแล้วก็สิ่งดีๆที่ที่จะมอบให้ด้วยนะคะ เป็นเรื่องราวดีๆที่ที่มีให้กันอยู่กับคุณอยู่ใกล้คุณแล้วมันทำให้รู้สึกมีความสุขมีความหวังในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อยากอยู่ใกล้อยากดูแล ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณและตัวเขานะคะ ต่างคนต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็ มีหัวใจที่ มีหัวใจมีความคิดมีความรู้สึกที่ที่มันคล้ายๆกันนะคะ ที่มันคล้ายๆกันทำให้ความรักมันมันเดินหน้าต่อไปด้วยกันได้นะ คนรักของคุณก็จะมีชาวราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูนะคะ แล้วก็ชาวราศีกรกฎพิจิกมีนด้วย ซึ่งเขาก็สู้นะคะ ตั้งใจมุ่งมั่น หนักแน่น พร้อมนะคะ พร้อมในการเริ่มต้นความรักครั้งนี้ไปกับคุณ และเขาก็เชื่อมั่นว่าตัวคุณก็ ยังจะชัดเจนแล้วก็ยังจะรักเขาแม้ว่านะคะ แม้ว่าจะมีในเรื่องของการไม่เข้าใจกันบ้างนะคะ หรือการน้อยใจการผิดหวังแต่ลึกๆแล้วในใจนะคะ ในความสัมพันธ์มันก็ตัดกันไม่ขาด มันเหมือนกับว่าก็ยังมีความรู้สึกที่ดีให้กันอยู่ มันแค่เป็นแค่บางอารมณ์ บางอารมณ์เท่านั้นเองนะคะ บางอารมณ์เท่านั้นเองที่ทำให้ ที่ทำให้เครียดไม่สบายใจ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ความรักความรู้สึกดีๆที่มีให้กันก็ยังสามารถที่จะพัฒนานะคะ สานต่อเดินต่อไปได้ด้วยกันอยู่ดี สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีนนะคะ ในการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ที่ดีนะคะ ในช่วงตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ในความรักในความสัมพันธ์สู้ๆต่อไป สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ